นี่ครับหมายของเรา หมายทะเลน้ำจืด นี่ทีมงานอันดามันกับ เอ็น ที เค Fishing นะครับ ผู้ถือกล้องอยู่ก็คือ น้าว่าว ANDAMAN Fishing นั่นเอง นี่ครับ นี่ครับ เอ็น ที เค ครับเจ้าของช่อง เอ็น ที เค นี่ครับทีมงานอันดามัน
แก๊งหมายแตกไล่แล้ววันนี้มาลุยฝาย
กินข้าวครับกินข้าวอันนี้กินข้าวกลางแม่น้ำ
ปิกนิกครับปิกนิกวันนี้ปิกนิก
ปิกนิก กินข้าวนอกสถานที่
ปลาไม่กินคนกินก่อนละกันงั้นอ่ะเออไปแล้วลง
ปลาแค่อีกแล้วปลาแค่ปลาแค่ว้าวเร็ว ปลาแค่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม ปลาแค่อีกแล้วนะ โอ้โห ชะโดแดงชะโดแดง ไอ้แค่ไอ้แค่
ไปแล้วครับป่าเพร
โอ้โห
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบ
อุ้ยมีไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะครับนะ ปลาแค่มาอีกแล้วครับ
เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยนะครับ โอเคครับนี่เลยกับคันชะโดแดงนะครับเอาอยู่เอาอยู่ สุดยอดสุดยอดครับ
ตอนนี้โดนปะเนี่ย ลากอะไรมาวะ อุ้ยกระสูบ กระสูบกระสูบ เฮ้ยปรากฏนี่วะมาแล้วปรากฏจ๋า ปรากฏครับปรากฏ
มีไซส์
มาแล้วครับนานอตนานอตโอ้ย นานอตรอปรากฏ
เริ่มปรากฏอีกแล้วครับ
นานอตแมงหม่านปรากฏจ้า ไปแล้วกู เป็ดก็ไม่อยากให้ติด ถ่ายก็ต้องถ่าย
มีไซส์อีกแล้วครับ กระสูบหรือเปล่าครับเหมือนจะกระสูบนะถ้าดึงแบบนี้นะ ครับมีไซส์
เฮ้ย
ครับ
อุ้ยใหญ่ มาแล้ว เฮ้ย ไปเลย เฮ้ย
กระสูบ
ตะเพียน
กระสูบไม่ใช่ตะเพียนกระสูบ
อ๋อ
ไข่น้ำไข่น้ำไข่น้ำ ใส่นะแล้ว
น้าอุ๋ยเดินเดินไปไหนน้าอุ๋ย
ไม่แทนหมายนะครับ
ดูครับเราจะติดตามน้าอุ๋ยเราจะดูกันว่าน้ำมันลึกแค่ไหน เอาละครับหายไปแล้ว
หมายเที่ยวหมายเที่ยวต้องเจอแบบนี้นะครับ
ตกบนบกไม่กินเลยต้องลงตามมา อู้ไปแล้วครึ่งตัวครับไปแล้วอิวตอนนี้
ไปใหญ่โย เอาเบ็ดอยู่นู่นเหรอ
อู้ เนี่ยเบ็ดอะพี่ เนี่ย เฮ้ยน้าอุ๋ยน้าอุ๋ยไปแล้วไปแล้วครับถึงจักรเละตอนนี้
ครับหมายเที่ยวหมาย
อู้น้ำแรงน้ำแรง
เที่ยวครับ
อู้น้ำแรงด้วยครับ หมายเชี่ยวครับน้ำนะครับ
เดี๋ยวต้องมาตีน้ำนะครับนะ
เฮ้ยปลาแค่แก้ว
แค่แค่แรงนี่หว่า
เฮ้ย ได้ปลาแคร่เฉย
กดกองอย่างกดแล้วกดแล้วนี
เฮ้ยสุดยอด
่ แค่แม่น้ำปิงนะครับโอ้พันรอบตัวเลยอย่างนี้ไม่มีหลุด
โอ้โห
แล้วสวยด้วย
สิบยี่สิบรองทรงนะครับสิบกรัม
แน่นอนจ้ะ
พี่ปล่อยให้มันวิ่งรอบก็ได้นะ <laughs> ไม่มีหลุด เอาละครับนานอตนานอตมาแล้วกอมาแล้ว ไหนอุ้ยมาแล้วเอ้ยปลากดปลากด เอ้ยรอปลากดแล้วเว้ย <laughs> นานอตรอปลากดเข้าแล้วไปแล้ว
ปล่อยมันไหลไปอ่ะ ปล่อยไหลปล่อยไหลไปเลย มาแล้วนะครับนะ นี่มาอะไรเอ่ยเราลุ้นก่อนรอลุ้นรอลุ้นโอ้มีดึงมีดึงนะครับอ้าว
เห็นเปล่า
ได้แล้ว นะครับอ้าวได้แล้ว
อ่ะเรียบร้อยไม่ต้องลุ้นแล้วครับนานะ
ไม่ต้องลุ้นแล้วครับหลุดแกแค่เลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจ้เลยสักครั้งใครที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวั
ว้า วกดถ่ายไปแล้วด้วยนะครับนี่ครับมาแล้วหนึ่งแต ม เหล็กนะครับ ได้หากันไป
ง